สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Fri-Day Channel ทุกท่านนะครับมาพบผมแอดมิน Friday กันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเก่าย้อนยุคนะครับเป็น Dragon Ball แซด สอง นะครับเป็นเกมคินฟรีเซอร์นะครับเป็นเกมในยุค เก้าสิบ นะครับเป็นเอ่อในเครื่องของ Famicom นะครับแล้วก็เป็นตลับแล้วก็มีมีมี save ในตัวด้วยซึ่งคลาสสิกมากๆเลยนะครับสมัยเด็กๆนี่ผมเล่นแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยแต่ก็ยังไม่จบนะครับอันนี้ผมก็เลยเอามาเล่นแล้วก็ stream เดี๋ยวจะลงช่อง YouTube Fri-Day Channel ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเข้ามารับชมนะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี แรกนะครับสำหรับเกมนี้ไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันนะครับไป ครับสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้ ลองดูท่าไม้ตายของคูริลินครับ ลองดูอันนี้ เอาอันนี้แล้วกัน ท่าไม้ตายของยำฉา อันนี้ลองใช้ดูครับ ฮิตออ โอเค บี อี ก็คือมานานั่นเองนะครับ เรียบร้อยทีเดียว ภาคนี้ก็จะเป็น โงโกคูก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับแต่ต้องเลือกไพ่ เลือกไพ่ท่าไม้ตายนะครับไม่รู้กี่ใบนะครับ โอเคการ์ดครับ มาครับ สวัสดีเวิร์น Everyone Recovery นะครับพี่น้องไม่เอาแล้วเดี๋ยวซิเดี๋ยวจะไปกรุงเทพแต่เล่นเกมก่อน พี่แอบบอกพี่โอว่าพี่ทำงานนะเนี่ยถ้าพี่โอมาเปิดดู stream เนี่ยรู้เรื่องเลยเนี่ย อันนี้ไพ่ ไพ่เทพมังกรเหรอ อะไร he give you ชิชิการ์ดอะไรวะ ก็เดินแต่ละตาเราสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับ เข้าไปเพิ่มมานาหรือเพิ่ม เอ็กซ์ พี เอ่อเพิ่ม เอช พี เทพเจ้าไคโออ๋อ ไคโอ ไคโอไคโอวะ ไม่หนีนะไม่หนีนะอย่าหนีกูนะเฮ้ย ฮะ พี่เมย์ชวนเล่น อาร์ วี เหรอ เดี๋ยวสิจริงเหรอพี่เมย์ชวนเล่นเหรอ เหรอ เฮ้ยจริงจริงจริงเหรอพี่เมย์เล่นเหรอขออีกแป๊บได้ไหมอะ ทีมพี่เมย์ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป <coughs> เดี๋ยวซิขออีกแป๊บหนึ่งขออีกแป๊บหนึ่งกำลังมัน โอ้วะละ
ทำไมต้องกดตัด
ไม่ได้กดตัด
กดตัด
ไม่ได้กดตัดกดรับแหละแต่เมย์วางก่อน ไม่ได้กดตัด จะเล่นแล้วเหรอจะเล่นแล้วเหรอ
คุณกดตัดโทรศัพท์ คุณกับคุณแล้ว
ไม่ได้กดตัด
คุณกดตัด
อ่ะยังงอแงอีกแล้ว <laughs> กดรับมีใครเล่นบ้างเนี่ยมีใครเล่นบ้าง
เนี่ย
หัวนะใคร
จะได้ ว่ามีใครเล่น
ตามจูนกันตามจูนก่อนพี่ขออีกห้านาทีเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว save เกมก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวขึ้น stream อยู่คนดูก็เยอะด้วย เดี๋ยวที่รอแป๊บนึง ตั้งทีมเลย ตั้งเลยเดี๋ยวพี่เข้าไป
เราเล่น
นั่นนั่นแน่นั่นแน่มีงอนมีงอนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง <laughs> รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป มีงอนด้วยมีงอนด้วย
พอเราเริ่ม
ไปตั้งทีมไปตั้งทีมเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
จบ
อ่ะ นั่นแน่นั่นแน่ ลูกเพจที่น่ารักนะครับ นะ โอ้อะไรอะไร อ่ะ เราก็ต้องแบบเดินหนึ่งตาเราสามารถที่จะมานี่ได้อันนี้มานาของชาวสื่อนะครับมันลดลงไปนะครับจาก จากเอ่อแปดสิบห้าเหลือสี่สิบหกเพราะเราใช้ท่าไม้ตายไปแล้วเราก็เพิ่มมานาได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสู้ตาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะไปเล่น อาร์ วี กับกับลูกเพจแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารับชมกันใน อี พี หน้านะครับ เดินอีกตาหนึ่งนะครับ ไม่หนีนะไม่หนีขอ อี เอ็กซ์ พี นะ ว้าวสี่ตัวเลยชอบไม่หนีไม่หนี auto แล้วกันเพราะว่าเราไอ้นี่ เดี๋ยวตัดคลิปลงช่อง YouTube ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบไฟล์นี้เนี่ยผมลง stream ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอ อี พี หน้านะครับที่ที่ผมจะมาเล่นต่อนะผมจะไม่แอบเล่นคนเดียวนะผมจะมาเล่นโชว์ stream แหละ นะครับเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับเกมเก่าเล่าใหม่นะครับ พอแบบพอเรามี เอ็กซ์ พี มากครับเราก็สามารถที่จะเดินทางไปดาวนาเมกได้ง่ายขึ้น มันจะยากช่วงประมาณแรกๆครับที่พลังเรายังน้อยครับแต่พอเราสู้ๆไปอะครับเราก็จะ มีพลังที่เพิ่มขึ้นนะครับก็สนุกดีนะครับสำหรับเกมนี้ โหเมื่อก่อนติดงอมแงมเลยแต่ก็เล่นยังไม่จบนะมันยังเด็กอยู่อะตอนนั้นเล่นเอามันไง จำได้ว่าตอนเช้าเนี่ย ก่อนจะไปเรียนก็ต้องเล่นโอเคตอนนี้คุริดิน level up นะครับ ได้เซนสึการ์ดมาโอเค save ก่อนนะครับ save เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลง stream ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมจะไม่แอบเล่นคนเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะผมจะเอ่อว่างแล้วผมก็จะมา stream ใน อี พี ถัดไปนะครับค่อยๆเล่นนะครับโอเคบ๊ายบายไปเล่น อาร์ วี กับเด็ก